ตอนนี้เราอยู่บนกระเช้าจะขึ้นไปบนบานาฮิลใช้เวลา 25 นาที สูงจากระดับน้ำทะเลประมาณ 1,480 เมตร อากาศเย็นสบายข้างบน วันนี้เรามาเนี่ยโชคดีมากเลยเพราะว่าอากาศดีปกติเรามาจะมีฝนมีหมอกแต่วันนี้เนี่ยมากับบอลเนี่ยโอ้โหบอลเขาช่วยจัดการให้เคลียร์ <laughs> เขาบอกว่ามีอีกจุดหนึ่งสูงกว่านี้ภูเขาที่สูงที่สุดในอินโดจีน เวียดนามเหนือนะประมาณสัก 3,000 กว่าเมตร จากระดับน้ำทะเล แต่นี่เราสูงแค่ 1,400 ก็เลยไม่หนาวมาก แต่เราก็ต้องเตรียมเสื้อหนาวมาด้วย การพัฒนาท่องเที่ยวในเวียดนามเนี่ยผมว่าในเอเชียเนี่ยเขาเป็นหนึ่งในประเทศที่รองมาจากประเทศชั้นนำของเอเชีย นักท่องเที่ยวเยอะมากจริงๆนี่ฮะคนในวงการท่องเที่ยวก็ต้องมาดูตัวอย่างเวียดนามว่าเขามีการพัฒนาประเทศได้ดีมาก แม้กระทั่งร้านค้าต่างๆ เมื่อกี้พี่บูไปกินน้ำผลไม้ passion fruit แก้วหนึ่ง70,000 ดอง อันนี้ร้านแบบ tourist นะ ถ้าร้านข้างนอกจะถูกกว่าที่แน่ๆคือมันสะอาดและอร่อย 70,000 ดองเงินเท่าไหร่ก็ประมาณไม่ถึง100 บาท 90 บาท เดี๋ยวเราขึ้นไปบานาฮิลแล้วเดี๋ยวค่อยดูบรรยากาศท่องเที่ยวอย่าลืมติดต่อมาที่บีไลน์ทัวร์นะครับพี่หมูแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวให้ได้เลยครับ